มือถือ Xiaomi มันแคปหน้าจอยังไงได้บ้างมาดูกันคัมภีร์ XIAOMI HyperOS EP ที่ 15 แคปหน้าจอ แคปหน้าจอท่าที่ 1 3 นิ้ว กระบวนท่าที่ 2 ลดเสียงและ power กระบวนท่าที่ 3 สไลด์เมนูลงมากดที่ไอคอนนี้ กระบวนท่าที่ 4 สไลด์ข้างๆออกมา กดเข้าไป กดที่ไอคอนเดิม กระบวนท่าที่ 5 ท่าพิเศษเฉพาะตอนดูคอนเทนต์ สไลด์แท็บฝั่งนี้ออกมากดจับภาพ กระบวนท่าพิเศษที่ 6 เอา 3 นิ้วกดหน้าจอค้างไว้ครับ เป็นการบันทึกบางส่วนของหน้าจอ กระบวนท่าที่ 7 บันทึกหน้าจอแบบยาว ก็คือบันทึกหน้าจอยังไงก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกดคำว่าเลื่อนเราก็เลื่อนไปเลยครับ เลื่อนไปเลยครับ อยากได้แค่ไหนก็เลื่อนไปครับ พอใจแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้น คุณก็จะได้การบันทึกหน้าจอแบบยาวแบบนี้มาเลย กระบวนท่าที่ 8 ถ้าไม่ตาย โดนทุกคน โอเค Google บันทึกหน้าจอให้หน่อย
ฉันได้บันทึกหน้าจอให้
เรียบร้อยครับ บันทึกหน้าจอมาแล้ว กระบวนท่าที่ 9 ถ้าไม่ตายซ้อน Hey Google บันทึกหน้าจอให้หน่อย เรียบร้อย และกระบวนท่าที่ 10 รุ่น Ultra บันทึกหน้าจอด้วยการเคาะ แล้วตอนนี้ทุกคนถนัดแคปหน้าจอแบบไหนครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อย ส่วนผมเทคนิคเยอะแยะ ความหมาย 3 นิ้วเหมือนเดิม